ฮัลโหล อ่ะ มา คราวนี้เรามาเริ่มของชั้นม หก เทอมที่หนึ่งบ้าง เรื่องนี้จะเป็นเรื่องอะตอมนิวเคลียร์ แต่อยู่ในส่วน part แรกคือเรื่องของอะตอม มาดูโครงสร้างก่อนว่าเราเรียนอะไรบ้าง อะตอม อ้าวเขียนไม่ติด ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวดูอะตอมเราจะเรียนแบ่งหลักๆคือสามขานี้ก่อน ขาที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของแบบจำลองทั้งหลายแหล่ที่มาจากนักวิทยาศาสตร์ต่างๆ คนที่หนึ่งคือทอมสัน เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละคนทำอะไรบ้าง คนที่สองคือมิลลิแกน คนที่สามคือรัตเทอร์ฟอร์ด คนที่สี่คือโบ คนที่ห้าคือ แฟรงค์เฮิร์ส เดี๋ยว อ่ะ คนที่สี่คือบอ คนที่ห้าคือแฟรงค์เฮิร์ส มีสองคนนะอันนี้ ไม่รู้เขียนถูกหรือเปล่า ต่อไปขาที่สองหลังจากที่เราเรียนแบบจำลองทั้งหมดเสร็จแล้ว เราจะมาดูเรื่องของการทดลองหรือปรากฏการณ์ต่างๆบ้าง อันนี้หนึ่งเรื่องปรากฏการณ์คือโฟโตอิเล็กทริก อันนี้อันนี้คือหัวใจของบทนี้นะ อันที่สองจะเรียนเรื่องคอมตัน แล้วก็อันที่สามจะเรื่องของเอ็กซเรย์ เรียนอันนี้เสร็จปุ๊บจะพูดถึงคลื่นสสาร ปึ๊บขาที่สามจะเป็น สมการเดอบรอย อันที่สองจะเป็นหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์ก อันนี้จะเป็นชื่อนักวิทยาศาสตร์เยอะนิดนึง โอเค อันนี้คือภาพภาพรวมของเรื่องของอะตอม จะเน้นนักวิทยาศาสตร์ ซะส่วนใหญ่ หัวใจของบทนี้จะอยู่ที่หนึ่งคือเรื่องของบอร์คนนี้จะมีบทบาทมาก อันที่สองจะพูดถึงโฟโตอิเล็กทริก อันที่สามจะพูดถึงสมการเดอบรอย อันนี้คือหลักๆของเรื่องนี้ที่จะเป็นหัวใจในการออกข้อสอบหรืออะไรต่างๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม part แรกกันเลย